สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้มาดูว่า
แต่ของนี่
มีการทำรั้วให้กับลุงพลนะครับโดย
ต้องมาส่งสี่เที่ยว เพราะว่า
พี่พอลลี่นะครับ
มันเป็นจำนวนเยอะเนาะ
แล้วก็
รอบบ้านเลย
พี่ตั้มนะครับ
แต่วันนี้จะมาช่วงบ่ายเที่ยวหนึ่งก่อน
อ๋อ
ค่ะ
ก็เริ่มลงมือวันนี้เลยเนาะ
ไม่ได้เนาะ
ค่ะ เราก็เลยต้องวาง
ทำเราก็ทำให้เร็วที่สุดเนาะ
ไอ้ เขาเรียกอะไรอะ วาง คาน
วางคาน
วางคานแล้วก็
อันนี้พี่พอลลี่ครับพี่พอลลี่อนุญาตเลยใช่ไหมไม่ได้กินที่กินอะไรนะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีปัญหากันเนาะ
ไม่มีปัญหาค่ะ
โอเคนะครับ ไม่มีปัญหา
เพราะว่าอันนี้รั้วแดนนี้คือตั้งแต่แรกก็ ชี้ให้ลุงพลเขาดูก็
ถึงเสานู้นเลยเนาะ
ค่ะ
ถึงเสา ของ
แต่ว่าถ้า
พี่เสือทำเนาะ
หญ้าของลุงถ้าเขาจะเอาไว้อย่างนี้ก็จะเอาไว้ให้ได้ค่ะ
อืมครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่ามันเป็นอยู่ในพื้นที่ของพอลลี่นะ แต่ว่าพอลลี่อนุญาตอยู่ว่าถ้าจะเอาไว้ก็เอาไว้ได้
โอเคนะครับ
อืม
ค่ะ
พี่พอลลี่คิดว่าจะเสร็จประมาณกี่วันครับ
ทีนี้เป็นเจ้าของพื้นที่เนาะ โอเคตกลงกันแล้ว
อ๋อ อันนี้มันก็ คือคนงานเราก็จะมีแค่3 คนเนาะ
ครับ
แต่ถ้ามียูทูบเบอร์ช่วยก็มันก็น่าจะไอ้นี่เพราะว่า
ครับ เร็วขึ้น
ถ้ามันเป็นรั้วสำเร็จอ่ะมันประกอบ ถ้าได้เสานะมันประกอบเร็วมันได้มัน
อ๋อ
วัดเสาแล้วก็คานมันตรงแล้วเอานั้นมาวางใส่เลย
เสร็จเร็ว ใช่ เอานะมา
ลงเลย
ซุป
สวม
เออ
เฮ้ยเนาะ
แบออกนะ เอามาซุปลงเลยนะ
เอามาสวม
เอา
เอา
ลงนะครับ
มาสวมลง
มาสวมลงเลยแล้วก็มันก็จะได้มันเร็วนะถ้า
โอเคครับ
ครับ
เราตั้งเสาได้แล้วอ่ะ ค่ะ
โอ้โอเคครับผม
คือถ้าเป็นการต่อแบบบล็อกอ่ะใช้เวลานาน
มา ดู ช่างกำลังขุดหลุมนะครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรง
วางแนวนะครับ นี่ตามแนวของเชือกเลยนะครับ
อีแม่ก็ เลยเลือก
แล้วป้าจะไปไหน
อันนั้นราคาอาจจะ
ตามแนว
แพงนิดนึงแต่ว่าท่านที่เป็นซีท่านดี
ทำรั้วตามแนวของเชือกเลย
พอบอกได้ไหมครับว่าด้านหน้านี่มันเป็นประตูยังไง
ประตูเลื่อนราวเหล็กนะคะ ลุงพลเขาต้องการ บานใหญ่เนาะตรงลานจอดรถ บานใหญ่แล้วก็จะมีบานเล็กข้างในอีกบานในบานใหญ่ ถ้าไม่เปิดทั้งหมดก็คือมีประตูบานเล็กเข้าไปได้ แต่ว่า ในความรู้สึกเนาะ โงเฮงอะ อะไรนะฮวงจุ้ย
โอ้ ช่วย
ฮวงจุ้ยน่ะไม่น่าทำประตูเล็กในประตูบานใหญ่นะ พูดแต่ว่าลุงเขาต้องการแบบนั้น
อืม
แต่ถ้าเคยศึกษามานะน่าจะตามทำคนละบานกันนะแต่ว่าลุงเขาบอกว่าเขาอยากได้แบบนั้น
ครับ
ค่ะ ก็ ลองถาม FC ที่รู้เรื่องฮวงจุ้ยอะไรนี้ดู แต่สำหรับหนูนะคือไม่อยากให้ทำแบบนั้น
อืม
น่าจะเป็นคนละบานไปเลยบานเล็กก็คือเอามาอีกบานหนึ่งแล้วบานใหญ่
เอาด้านข้าง
ค่ะแต่อันนี้ลุงเขาจะอยากได้แบบบานใหญ่แล้วก็มีบานเล็ก
เป็นช่องเล็กๆ
ข้างในเนี่ย ค่ะ
ก็เดี๋ยวทำไปก่อนเนาะค่อยอาจจะปรับปรุงทีหลัง
ครับผม
แต่ก็คงจะหลังที่หลังนะคะ ประตูอาจจะที่หลังเราต้องทำรั้วให้รอบก่อน
โอเคขอบคุณพี่พอลลี่มากๆครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมนะครับตอนนี้
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ